สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ สำหรับวันนี้นะครับณัฐมีรถนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับอ่าตัวนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับปรับสภาพพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้มีเอกสารซื้อขายให้จากทางร้านนะครับรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับราคาย่อมเยาครับตัวนี้ปรับสภาพเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับเราจัดส่งให้ฟรีนะครับสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ จะได้อุปกรณ์นะครับใบมีดนะครับดันดินหน้านะครับ อ่าหน้าใบดันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับพอดีมัน อ่ามันเกตโคนไว้นะครับมาครึ่งใบแล้วนะครับสลักคันใบมีดนะครับก็ตีให้ใหม่นะครับผานตัวนี้จะเป็นผานพวนห้าใบนะครับใบยี่สิบหกนิ้วนะครับชุดท้ายนะครับสวยนะครับไม่มีหักเชื่อมดามนะครับ อ่า ใบท้ายนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับแผ่นแผ่นหลังคาใหม่เก็บสีใหม่รอบคันเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งระบบนะครับตัวนี้นะครับราคา สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับจะแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับให้น้องก้าวนะครับรีวิวทดสอบระบบนะครับให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ ระบบของ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับห้าสิบแรงม้านะครับสองเพลานะครับโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นระบบนะครับแปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่า สองเพลาโฟร์วินนะครับตัวนี้ เป็นไง อ๋อ <laughs> ไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ อ่ะนะครับดูระบบใบมีดนะครับ หางนะครับ ปกตินะครับหางไม่ย้อนนะครับ ดุดันครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน นะครับเป็นรถ รุ่น M นะครับรุ่นนี้แรกๆนะครับที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับตัวแรกๆเลยก็จะไม่มีเล่มนะครับรถคันนี้ก็อยู่ที่ประมาณปีนะครับ ปีห้า ปีห้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเป็นรถสองเพลานะครับสี่สูบโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับ อ่านะครับ อ่ะน้องก้าวไม่ได้ดึงสองเพลาไว้ครับ ดึงอ่าทีนี้โฟวินทำงานครับ โอ้ผานกินลึกมากครับตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด นะครับ คันนี้อาจจะไถไปแล้วเป๋บ้างนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งผานไว้นะครับ รถเพิ่งเข้าก็เอามารีวิวนะครับ ทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับ เราเน้นนะครับ ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ดูนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ โฟร์วินต่างๆ ต้องทำงานได้นะครับ นิ่มมากๆนะครับ อันนี้ก็ใช้เกียร์แบบเบาๆนะครับ ขับเบาๆนะครับ ไม่ได้ขับไปแรงมากนะครับ นี่ครับ ดินมาเต็มหน้าใบครับ ใครที่หารถไว้ไปรับจ้างนะครับทำไร่อ้อยนะครับ ต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ก็จะดูระบบโฟวินครับ ดูว่าเจ้า เอ็ม ห้าพัน นะครับ จะเอาตอเรียกทรัพย์เราออกได้หรือเปล่านะครับ เคยขับแต่รถเล็กนะครับ น้องก้าวก็ไม่เคยขึ้นรุ่นใหญ่นะครับ ก็อาจจะกระตุกกระตักไปบ้างนะครับ แต่การใช้งานทุกอย่างนะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ อ่า ก่อนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาดูระบบคลัตช์นะครับ ระบบเกียร์ แล้วก็มาดูระบบเฟืองท้าย พี ที โอ นะครับ หม้อน้ำนะครับ แล้วก็ชุดท้ายต่างๆนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ เกียร์สองครับ อ่า เกียร์สามครับ หน้าล้อหน้าหมุนสลับกันกับล้อหลังครับ เกียร์สี่ครับ อ่า โอเค นะครับการทำงานนะครับ ปกติเรื่องท่อนคลัตช์เรื่องระบบโฟวินต่างๆนะครับ เฟืองท้ายตัวนี้การันตีว่าไม่หอนเลยนะครับ แล้วก็สภาพสีเก็บใหม่รอบคันถือว่าสวยมากๆนะครับ เข้าสโลแกนร้านครับ เก่าใครไม่รู้ครับ แต่ต้องใหม่สำหรับคุณลูกค้านะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดท้ายนะครับ เพลาปั่นท้ายกัน <coughs> วางหาง ปั่นเลย อ่า นั่นแหละตัวเหลือง อ่า ปั่น โอเค อ่ะ ดูไมล์ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ไมล์ขึ้นปกตินะครับ ดูนะครับ ลูกปืนล้อ เช็คแน่นๆนะครับ แน่นๆนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องดีมากๆเลยนะครับ น้ำเอาน้ำนะครับ ไม่ดันนะครับ อันใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาเลยครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สามสิบหก ที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมมากๆครับผม